สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการปลูกนะครับตัวนี้นะพืชตัวนี้ นะ หลายคนอาจจะรู้จักนะครับนะอันนี้เรียกว่า มอนนะมอนจินนี่นะครับมอนสเตอร่า จินนี่หรือมินิมอนสเตอร่านะครับอันนี้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับแต่จริงๆแล้ว เขาเป็นคนละตระกูลกับมอนสเตอร่านะครับ แต่ใบเนี่ยเขาแฉกนะเขามีความแฉกมีความ เป็นรูนะคล้ายๆมอนสเตอร่าเราก็เลยเรียกเขาว่ามอนสเตอร่านะครับ ตัวนี้เป็นไม้เลื้อยอิงอาศัยนะครับไม้เลื้อยอิงอาศัย อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะเกาะ เกี่ยวพันไปกับต้นไม้ใหญ่นะครับ ที่อยู่รอบๆเขานะครับ นะแต่เขาจะไม่ทำร้าย พืชที่เขาอิงอาศัย นะครับแค่อาศัยเกาะขึ้นไปในที่สูงๆเท่านั้นเองเพื่อที่จะ หาอาหารนะครับซึ่งเขาพวกนี้เขาจะมีรากอากาศนะครับเนี่ยตัวนี้เราเรียกว่ารากอากาศนะ เขาจะมีเป็นข้อๆนะในทุกข้อเลยนะครับ เพื่อที่เขาจะใช้ตัวนี้ในการเกาะยึดจับต้นไม้นะเพื่อแล้วก็ไต่ขึ้นไป นะแล้วก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยาวขึ้นไปสูงๆเพื่อที่จะได้ แดดนะครับรับแสงแดดแล้วก็อากาศความชื้นอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ตัวนี้พวกนี้จะอยู่ในพวกป่าฝนนะครับพวกที่ ไม้พวกนี้เขาจะได้ต้องการ ความชื้นจากอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีรากอากาศที่คอยจับความชื้น นะมาเป็นตัวที่ทำให้เขาเจริญเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นนะไม้พวกนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีต้องมี หลักให้เขาเลื้อยนะครับ ก็หลักเลื้อยก็ซื้อถูกๆนะครับตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะหลักหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับเนี่ยมาเสียบ ในกระถางเพื่อให้เขาเลื้อยเนี่ยเขาก็จะใบเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับเนี่ย ถ้าเราไปเลี้ยงเป็นไม้ทรงพุ่มนะไม่ให้เขาเลื้อยเนี่ยเขาก็จะ พยายามที่จะออกนอกกระถางนะเขาจะเอียงเอียงออกไปที่พื้นแล้วก็เลื้อยเลื้อยไป นะครับ จะปล่อยให้เขาเลื้อยแบบนั้นก็ได้นะครับหรือจะให้เขาเลื้อยขึ้นไปทางสูงก็ได้นะบางคนก็เอากระถางไว้ในที่สูงแล้วก็ให้เขาเลื้อยลงต่ำลงมาอันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะอันนี้ก็อยู่ที่การดีไซน์ของผู้ที่ชอบต้นไม้ชนิดนี้นะครับนะ อันนี้ได้มาเป็นข้อนะครับได้มาเป็นข้อได้มา3ใบนะได้มา3ใบ อย่างนี้นะอันนี้ใบใหญ่หน่อยนะ ใบเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหานะ เพราะว่าเราเอามาเพื่อขยายพันธุ์นะครับไม่ได้ว่าเอามาโชว์อะไรนะ ใบเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยข้อ จะมีรากติดมานะ ถ้าได้มาแบบนี้นะครับถ้าได้มาแบบนี้ จะขึ้นง่ายนะครับจะมีอัตราการเติบโตที่เร็วกว่าการที่ได้มาเขาเป็นข้อๆอย่างเดียวอย่างน้อยมีใบติดมา1ใบอย่างเงี้ย จะดีนะครับเพราะว่าใบเนี่ยเขาจะได้ทำหน้าที่ในการ สร้างอาหารให้กับ ข้อของข้อนี้นะครับเพื่อที่จะเร่งให้เขาเนี่ยเกิด หน่อใหม่ต้นใหม่ขึ้นมานะฮะบริเวณอย่างเงี้ยนะ ซอกใบอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นจากตรงนี้ขึ้นมานะฮะอย่างเงี้ย เขาก็จะดีกว่าที่มาเป็นท่อนๆล้วนๆไม่มีใบนะอันนั้นก็ขึ้นเหมือนกันแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อย นะจะให้ดีก็คือมีใบติดมาด้วยอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ถือว่าแจ๋วเลยนะครับแล้วก็มีรากมีอะไรมาเรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวเราเอาลงดิน ก็น่าจะใช้เวลาไม่นานในการที่เขาจะมี ต้นใหม่โผล่ออกมานะครับ นะเดี๋ยวเรามา ลองปลูกกันนะแล้วเราก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆว่า ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับโตไหมออก ใบแรกออกกี่วันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ก็แล้วกันนะ เวลาที่อัพจะได้ไม่พลาดนะครับเนี่ยเผื่อใครสนใจต้นอยากจะได้ต้นนี้นะมาปลูกดูนะครับซื้อเป็นข้อซื้อเป็น ใบมาเนี่ยมีวิธีการปลูกแบบไหนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะวัสดุปลูกนะครับวัสดุปลูกก็นี่ฮะ กาบมะพร้าว นะกาบมะพร้าวสับ ผมจะใช้กาบมะพร้าวสับ 100% เลยนะครับ เพราะไม้พวกนี้เป็นไม้อิงอาศัยนะครับไม้อิงอาศัยพวกนี้เขาจะอาศัย อากาศความชื้น นะ ที่เขาได้รับ นะจากรากอากาศของเขามากกว่าที่จะ ใช้ แร่ธาตุจากดินนะฮะแต่ยังไงเราก็ควรจะมีแร่ธาตุจากดินให้เขาด้วยนะ ก็ผมจะใส่เป็นออสโมโคสไปนะครับปุ๋ยสูตรเสมอ13 13 13ละลายช้าเม็ดสีเหลืองๆนะที่เรารู้จักกันดีนี่แหละ ผมจะใส่เสริมเข้าไปด้วยเพื่อให้เขาเนี่ย ได้รับแร่ธาตุที่พืชต้องการนะครับ ก็จะได้ไม่ได้มีแค่ตัว กาบมะพร้าวอย่างเดียวนะ เดี๋ยวมาดูกันนะผมก็จะใส่กระถางอย่างเงี้ยนะ ใส่กระถางพลาสติกธรรมดานะฮะลองดูก่อน ให้เขามีรากมีใบอะไรออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายแล้วก็เอาหลักมาปักให้เขาเลื้อยอีกทีหนึ่งนะยังไงเดี๋ยวเราก็จะมีการอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ นะ การปลูกมอนสเตอร่านะครับ มินินะมอนสเตอร่ามินิ นะหรือมอนจินนี่นะครับนะแล้วแต่จะเรียกนะ แค่นี้นะเนี่ยก็ใช้กาบมะพร้าว แช่น้ำง่ายๆนะครับแล้วก็ปลูกเขาแบบเนี้ยนะธรรมดาเลยไม่ได้มีวิธีอะไรที่มัน แปลกอะไรไปนะครับก็ใส่ออสโมโคสไปซะหน่อยนะครับเห็นไหม แค่นี้นะแล้วก็คอยรดน้ำเขาอย่างเดียวนะดูแลง่ายนะครับไม่ยาก แค่นี้เดี๋ยวก็รอเวลาให้เขาเกิดมาเป็นต้นใหม่เท่านั้นเองนะ นะ3ต้นนะครับ3ต้น นะง่ายๆนะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้บ่อยๆสำหรับต้นไม้ที่ผมปลูกนะ ก่อนที่ผมจะปลูกทุกครั้งนะครับผมจะใส่เขาเนี่ย ไว้ในน้ำยาเร่งรากที่เราแช่นะครับอย่างน้อยในครึ่งชั่วโมงใช่ไหม นะหรือเกินกว่านั้นก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเราสะดวกตอนไหนยังไงนะอันนี้ผมแช่เขาไว้ในเนี้ยนะพวกเขาเนี่ยสามกิ่งเนี่ยผมก็แช่ไว้ นะเนี่ย3แก้ว ผมก็จะใช้น้ำ ที่ผสมน้ำยาเร่งรากไว้แล้วนี่แหละรดเขา เป็นน้ำแรกนะครับหลังจากที่เราปลูกเสร็จ พอลงปลูกเสร็จปุ๊บใส่ออสโมคอสเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้น้ำเนี่ยที่เราผสม น้ำยาเร่งรากไว้แล้วเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะครับเอาไปรดน้ำต้นไม้ได้ต่อนะเพื่อช่วยกระตุ้นให้เขาเจริญเติบโตนะออกรากออกอะไรให้เร็วขึ้นนะครับน้ำแรกที่รดก็คือน้ำตัวนี้ นะผมใช้วิธีนี้กับ ต้นไม้ทุกต้นที่ผมปลูกนะ เพราะว่าต้นไม้ทุกต้นที่ผมปลูกส่วนใหญ่ผมจะเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากก่อนนะครับแล้วค่อยมาลงปลูกนะครับเพื่อช่วยเขาอีกทีหนึ่ง สุดท้ายเราก็เอาตัวนี้รดเขาก่อนแล้วกันเป็นน้ำแรกนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้บ่อยๆนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้กันได้นะครับ นะส่วนเรื่อง การเจริญเติบโตยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้วนะครับแตกราก เลื้อยขึ้นสูงไหมอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคถ้าท่านใดสนใจ เกี่ยวกับ มอนจินนี่นะหรือว่าพืชชนิดอื่นนะครับก็สามารถที่จะกดติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับ ในช่องของผมนะผมจะมีการอัปเดตต้นไม้ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ นะ ถ้าอยากรู้ว่าคลิปต่อไปนะครับผมจะเอาต้นไม้อะไรมาให้ดูนะ ก็อย่าลืมนะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รู้ว่าเอ๊ะคราวหน้าผมจะเอาต้นไม้อะไรมาให้ดูกันอีกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามครับสวัสดีครับ